สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียเอกหลังเซียนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำไฟล์บูตตัว USB Flash Drive สำหรับ ทำการลงตัว Windows สิบเอ็ด หรือว่าตัว Windows สิบ นะครับ ก็ วิธีการแบบทำไฟล์ USB boot ก็คือติดตั้งผ่านตัว USB บางคนอาจจะทำไม่เป็น เพราะว่าเราอาจจะมีดาวน์โหลดไฟล์ ไอ เอส โอ มาจากหน้าเว็บของ Microsoft เองไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ตัว Windows สิบเอ็ด ที่ Microsoft ให้ทำการ ปล่อยให้ให้เราทำการดาวน์โหลดนะครับ หรือว่า สำหรับตัวที่เป็น Windows สิบ เพื่อนๆก็สามารถดาวน์โหลดลงมาที่เป็นไฟล์ ไอ เอส โอ ได้ จากนั้น วิธีการทำไฟล์ ไอ เอส โอ ให้เป็นไฟล์ boot มันต้องใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า Rufus เป็นตัวจัดการไฟล์ boot ของตัว Windows ลงตัว Windows สิบเอ็ด หรือตัว Windows สิบ นะครับในส่วนนี้ ถามว่าแล้ววิธีการทำอย่างไรเรามาดูกัน ก็ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้เข้าหน้าเว็บของ Rufus นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็เข้ามาขั้นตอนแรกก็คือหาปุ่มที่เป็นในส่วนของดาวน์โหลดนะครับสำหรับเวอร์ชันณปัจจุบันมันก็จะเป็นเวอร์ชันที่เป็น สามจุดหนึ่งเจ็ด นะครับ ก็กดดาวน์โหลดมาหนึ่งที่นะครับ ก็มันจากนั้นก็ลองเปิดโปรแกรมขึ้นมา มันก็จะเป็นโปรแกรมประมาณนี้นะครับ โปรแกรม โอเค จากนั้นสิ่งถัดมาที่เราต้องเตรียมนะครับ ก็คือสำหรับไฟล์ ไอ เอส โอ หรือนะครับ หรือไฟล์ ไอ เอส โอ สอง เอ่อ ไฟล์ ไอ เอส โอ ของตัว Windows สิบเอ็ด หรือว่าของตัว Windows สิบ อ่าเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างของตัว Windows สิบเอ็ด ให้ดู ก็ขั้นตอนแรกก็ให้เข้ามาที่หน้าลิงก์นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ภายใต้คลิปนี้ จากนั้นนะครับเข้ามา เลื่อนมาเมนูด้านล่างเลยคำว่า Download Image นะครับสำหรับตัว Windows สิบเอ็ด ก็เลือกทำการดาวน์โหลดตัว Windows สิบเอ็ด จากนั้นก็กดดาวน์โหลด นะครับ เมื่อกดดาวน์โหลดเรียบร้อย มันจะบอกว่าให้เลือกภาษาของผลิตภัณฑ์ ก็ให้เลือกเป็น English นะครับ อังกฤษนะครับในส่วนนี้ จากนั้นก็กดยืนยัน เมื่อทำการกดยืนยันเสร็จแล้ว มันจะมีปุ่มเด้งขึ้นมาว่าให้ทำการดาวน์โหลดตัว Windows หกสิบสี่ บิตนะครับ ก็กดลงไปหนึ่งที จากนั้นในส่วนตรงนี้มันก็จะดาวน์โหลดตัว Windows สิบเอ็ด เวอร์ชันปัจจุบันตัวล่าสุดที่ Microsoft เขา release ออกมาให้เลย มันก็จะ build in พวก patch ต่างๆ เข้ามาให้เรานะครับในส่วนนี้ ก็ไฟล์ก็จะประมาณห้าจิกกว่าๆนะครับ ในส่วนนี้ก็จะประมาณนี้สำหรับการดาวน์โหลดตัว Windows สิบเอ็ด สำหรับ Windows สิบ ก็เหมือนกันนะครับ ไม่ยากเลยก็กด สำหรับ Windows สิบ ต้องกดดาวน์โหลดเครื่องมือ จากนั้นก็ Run Wizard นะครับ มันจะเป็น ยู ไอ ให้ทำการรัน จากนั้นก็ ดาวน์โหลดตัว Windows สิบ ของเราลงมา โอเค เรามาดูกันก่อนว่าวิธีการทำไฟล์บูตนั้นทำอย่างไรนะครับ ในส่วนนี้ก็ขั้นตอนแรกนะครับ ก็หลังจากที่เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดตัว ไอ เอส โอ ลงมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อันดับหนึ่งนะครับ ให้เพื่อนๆทำการเสียบ USB Flash Drive ของเราเข้าไป แนะนำว่าให้เป็นแปดเป็นแปดจิกขึ้นไปนะครับ ในส่วนของตัว USB Flash Drive นะครับ ในส่วนนี้ ก็ในส่วนนี้ของผมเองก็จะ USB ก็จะประมาณ สิบหก จิกนะครับ ในส่วนนี้ก็ทำการเสียบ ทำการเสียบ USB เข้าไป จากนั้นก็ทำการเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมาเราก็จะเห็น device USB ของเรา USB นะครับ USB flash drive ตัวนี้นะครับ ที่เราทำการเสียบเข้าไปแนะนำว่า ห้ามมีข้อมูลสำคัญอยู่ข้างในเพราะมันจะทำการ format แล้วก็ทำตัวทำตัว boot ขึ้นมานะครับ จากนั้นให้ทำการเลือกที่เป็น boot นะครับ ในส่วนของ boot select นะครับ ให้เราทำการเลือกไฟล์ ISO ของเรา ในตัวอย่างนะครับผมมีไฟล์ Windows สิบ ที่เป็นเวอร์ชัน สองหนึ่ง เอช สอง นะครับแต่สำหรับใครมี Windows สิบเอ็ด ที่เป็นไฟล์ ISO ของ Windows สิบเอ็ด ก็ให้เพื่อนๆทำการเลือกเลยก็เลือกไฟล์ที่ว่าเราจะลง Windows สิบ หรือว่าตัว Windows สิบเอ็ด จากนั้นก็กด Open เมื่อทำการกด Open เรียบร้อยนะครับ มันก็จะเลือกไฟล์ ISO ส่วน partition ส่วน partition นะครับสำหรับมันจะมีโหมดที่เป็น จี พี ที กับ เอ็ม บี อาร์ ถ้าเป็น default นะครับ มันจะเป็นโหมด จี พี ที จี พี ที คือโหมด hard disk สำหรับใครที่มีแบบ hard disk ที่เป็น SATA หรือ SATA สาม ขึ้นไป หรือว่าเป็น NVMe นะครับ ในส่วนของพวก Solid State นะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ในการแบ่ง partition ได้เยอะนะครับ ในส่วนนี้ก็ให้เลือกเป็น จี พี ที แล้วก็ Target System ก็เลือกเป็น UEFI เป็นการ boot BIOS แบบใหม่นะครับ ในส่วนนี้ แต่ถ้าใครเป็น ไอ ดี อี ธรรมดาหรือ Mainboard รุ่นเก่าๆเลยก็ให้เลือกเป็น เอ็ม บี อาร์ นะครับ ส่วนหน้าส่วนมากปัจจุบันส่วนมากคอม สองสามปีย้อนหลังนี้ก็จะเป็น จี พี ที หมดเลยนะครับ ในส่วนนี้ก็ให้เลือกเป็น จี พี ที จากนั้นก็เลือกโหมดเป็น UEFI อยู่แล้วครับ ในส่วนนี้ตัว BIOS ตัวเวอร์ชันใหม่นะครับ ในส่วนนี้จะเป็น UEFI หมดเลย ก็ให้เลือกเป็นแบบนี้ จากนั้น ในส่วน volume label ก็ชื่อ label ก็อาจจะตั้งเป็น Windows นะครับ U ขีด USB ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ปรับตรงนี้เรียบร้อยพิมพ์เรียบร้อย ตรงนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ ปล่อยมันไป จากนั้นกด start เมื่อกด start เรียบร้อยนะครับ ในส่วนนี้ เมื่อกด start ตรงนี้มันก็จะขึ้น process status จะขึ้น process ว่ามันจะทำการแตกไฟล์เป็น image ต่างๆ จากนั้นมันก็จะให้ format format U เอ่อ format ตัว USB ของเราเราก็ทำการกดโอเค เมื่อกดโอเคเรียบร้อยก็จากนั้นก็เพื่อนๆก็รอจนกว่ามันจะแตกไฟล์จนเสร็จนะนะจนจนกว่ามันจะขึ้น done นะครับ ในส่วนนี้ก็หลังจากขึ้น done เสร็จเรียบร้อย เพื่อนๆลองเข้ามาที่ USB flash drive ของเรา มันก็จะเห็นเป็น partition มันก็จะเห็นเป็น partition เนี่ยเป็นไฟล์ setup เป็นไฟล์ source อะไรต่างๆ อะไรพวกนี้ก็คือมันทำการแตกไฟล์ ISO ออกมา เพื่อที่จะทำเป็นในส่วนของตัว ตัวไฟล์ USB boot สำหรับลงตัว Windows สิบเอ็ด หรือว่าตัว Windows สิบ นะครับ ในส่วนนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นขั้นตอนง่ายๆนะครับสำหรับวิธีการใช้โปรแกรม Rufus ทำการแตกไฟล์ USB ทำเป็นเป็นตัวบูตสำหรับลงตัว Windows สิบ หรือว่า Windows สิบเอ็ด นะครับ ก็ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการ ทำไฟล์ ไอ เอส โอ นะครับเอ่อทำไฟล์ boot USB ก็วันนี้ก็เป็นบทความง่ายๆนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์ช่องเฮียเอกหลังเซียร์ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ